ค่ะวันนี้เราจะพามาที่บางรักนะคะจะเป็นวันวาเลนไทน์ที่เขาจดทะเบียนสมรสกัน
ก็ได้กาแฟแก้วโปรดนะคะไม่ว่าจะเป็นร้อนเย็นนะคะเมนูต่างๆนั่นเองนะคะ
ก็จะมีหลากหลายคู่ที่จะมาจดเต็มเลยนะคะวันนี้จะพามาชมบรรยากาศนะคะของที่นี่ว่า
เครื่องชงกาแฟของเนสเล่ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องชงกาแฟที่มีเอกสิทธิ์เฉพาะเนสเล่
เป็นยังไงนะคะว่าเขา
นะคะมีแรงดันน้ำสูงสุดถึงสิบห้าบาร์นะคะเรียกได้ว่าเป็นมาตรฐานนะคะของเครื่องชงกาแฟในร้านกาแฟชั้นนำเลยค่ะสำหรับการใช้งานง่ายเลยนะคะเพียงแค่ใส่กาแฟนะคะผงกาแฟในกาแฟนะคะ
จดกันที่ไหนที่ไปรษณีย์บางรักนะคะ ค่ะ เราก็จะพาเข้าไปดูบรรยากาศภายในนะคะว่า เขาทำอะไรกันมั่งค่ะ คนแน่นเลยนะคะ ตรงนี้ไม่แทบไม่มีที่จะเดินเลย เห็นไหมคะ บรรยากาศการจัดงานที่แบบยิ่งใหญ่ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายให้เราได้ดู เราดูว่าเขาทำอะไรกันบ้างส่วนมากเขาจะมากันเป็นคู่ๆแล้วเขาก็จะมาถ่ายรูปและอัปเดตจดทะเบียนสมรสกันค่ะ
อยู่ไหมคะ อันนั้นยกยกมือกดเซลฟี่หรือว่ายกมือได้รางวัลคะด้านหลัง คาดว่าจะเป็นเซลฟี่นะคะ เซลฟี่
เห็นไหมคะบรรยากาศถ่ายรูปตรงนี้ก็สวยงามมากเลย
นายวีรยุทธ์และนางสาววรรณจันทร์ค่ะ
ของโดนัทของโดนัทนะคะ
ครั้งที่หนึ่งค่ะ วีรยุทธ์
นี่นะคะ
วรรณจันทร์ครั้งที่สองค่ะ
ใครมาก็ลงทะเบียนแจกโดนัทด้วย
กำลังประมูลอะไรกันจ้ะ วีรยุทธ์วรรณจันทร์ครั้งที่สามค่ะ หมดเวลาผ่านนะคะ
ค่ะบรรยากาศที่นี่คึกคืนมากเลย ส่วนมากก็มากันเป็นคู่ๆอ่ะมีดิฉันมาแค่คนเดียวเสียดายมากเลยนะคะ ไม่ได้แสดงไม่ได้ร่วมกิจกรรมกับเขามากมายนะคะ ดูได้เลยนะคะ ผู้คนมากมาย
และนางสาวจิตราเจียรนัยมณีค่ะ
เราก็จะไปดูว่าเขาทำอะไรกันมั่ง ก็ต้องรอคิวนะคะ จดทะเบียนสมรส วันนี้น่าจะเป็นพันๆคู่นะคะ แล้วก็จะมีการแสดง ค่ะกิจกรรมมากมาย ดูนะคะ ก็จะพาชมได้เท่าที่จะชมนะคะ โทษนะคะ ขอ นี่นะคะ นี่ก็จะมี